คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมีความรุนแรงทางด้านมะเขือเทศ และการกินมาม่าซักผ้าตะกร้าเป็นบ้าขี่ม้ายาย่าทั้งนี้ใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ปิดไปนะค่ะจุ๊บฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวเฟี้ยวฟ้า
<coughs> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาครับวันนี้ก็จะพามา ทัวร์ seed อีกแล้วนะครับ seed นี้ก็เป็น seed ที่สิบสามแล้วนะครับที่ผมพาทัวร์ โอเคก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับกดไลค์และกดคอมเมนต์ ก็กดให้ผมด้วยกดเดี๋ยวนี้เลยครับไม่ต้องไปไหนกดก่อนนะครับโอเค ถ้ากดแล้วนะอ่าเรามาเข้าเนื้อหากันเลยครับโอเค ไปก่อนเข้า seed ดู เข้าเข้าไปดู ใน seed โอเคเอา seed ไปก่อน seed ก็ลบเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม หรือลบเก้าสี่ เก้าสี่ เก้าสาม เออนั่นแหละตามนั้นครับ seed โอเคตดตามแล้วนะโอเคไปเลย ไปทัวร์กันเลย โอเคครับ seed นี้ก็เป็น seed หมู่บ้านนะครับซึ่งหมู่บ้านนี้ มันเป็นหมู่บ้าน จะบอกว่าไง เป็นหมู่บ้านที่ติดกับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมสงสัย อ๋อ หมู่บ้านที่ติดกับซาวาน่านะครับซาวาน่าซึ่ง ถ้า biome นี้ที่ผม cast ไปก็คือ ที่ biome จะบอกว่าซาวาน่าเป็น biome ที่แห้งแล้งใช่ไหมอยู่ในหมวดของ biome dry ซึ่งเป็น biome ที่แห้งแล้งก็คือไม่มีฝนตกนั่นเอง biome นี้ก็จะมีไม้อาคาเซีย อาคาเซียไม้อาคาเซีย ซึ่งเป็นไม้สีแดงๆเป็นไม้สีแดง ถามสำหรับผมผมไม่ค่อยชอบพูดเลยไม่ค่อยชอบ แต่ เมื่อเราเกิดมาเราจะอยู่ติดหมู่บ้านมันก็เป็นข้อดีของแนวอย่างหนึ่งว่าเออติดหมู่บ้านแล้วก็จะมีของกิน นี่อย่าง อันนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเอาของก่อน อืมอยู่ไหนว่านี่ไง ก็จะมีของกิน เนี่ยอย่างอันนี้ก็แครอท นี่นี่นี่แครอทแครอทเอาเหี้ย เอาชิบหายแล้วกูช่างแม่มันครับ นี่ก็แครอทเอ้ยนี่ข้าวพวกนี่ข้าว นี่ก็แครอทเนี่ยแล้วก็มีของกิน นี่ไอ้อะไรอันนี้มันก็มี เอ็น พี ซี ด้วยมี เอ็น พี ซี ให้ด้วย ดูนะเดี๋ยวดู เอ็น พี ซี มันจะขึ้นมาปลูกข้าวอ่านั่นไง มันจะขึ้นมาเก็บแครอทนี่ ดู จะขึ้นมาเก็บแครอท ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะ เอ็น พี ซี มา ทำฟาร์มให้มันค่อนข้างดีพอสมควร เนี่ยเนี่ย แต่จะช่างแม่มันเถอะผมไม่ได้พูดถึง เอ็น พี ซี โอเคไปต่อกันที่บ้านที่บ้านที่มีของ โอเค บ้านนี้ที่เรารู้กันดีว่าจะมีของโอเคทุบเลยตึ๊ที่ผมเห็นนะ มีขนมปังมีซีดโอ๊กมีทองแล้วก็มี ชุดเกาะเหล็ก ค่อนข้างดีพอสมควรสำหรับชุดเกาะเหล็กแล้วก็ อืม บ้านนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว คืออ่ะผมว่า biome ถ้าใครชอบ biome ซาวาน่านะ seed นี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่คุณสามารถอยู่ได้แล้วมันก็ติดแถมติด biome forest ซึ่งเป็น biome ป่าขนาดเล็ก biome ป่าก็ดูแล้วไม่ผมเห็นฟักทองใช่รู้สึกว่า biome ป่านี้อันป่าเนี้ยมันจะมีฟักทองนั่นไงฟักทอง เห็นอยู่สองสามอัน เนี่ย ผมเห็นอยู่เนี่ยเห็นไหมมันก็มีฟักทองก็ดีฟักทองแต่ฟักทองมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรทำพายแล้วก็ทำไฟหัวฟักทอง แล้วก็ อีกอย่างนึงครับ seed นี้ใช่ไหมมันก็จะมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ตรงข้ามกันที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของภูเขา เนี่ยเราก็เดินข้ามภูเขามาใช่ไหม อ่าเราเดินอันนี้อยู่บนภูเขาแล้วนะนั่นคือหมู่บ้านข้างล่างที่เราไปมา นั่นหมู่บ้านตรงนั้น นี่เราก็ขึ้นมาบนภูเขา นี่เราก็วิ่งวิ่งวิ่งร้อยเมตรไป อืม โอเค โหลงจอดอย่างเท่ไปเฮียเหยียบข้าวเขา โอเคหมู่บ้านนี้ก็คล้ายๆหมู่บ้านที่แล้วครับแต่ก็มี เอ็น พี ซี อยู่เล็กน้อย เล็กน้อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่กับหมู่บ้านที่แล้วหรือหรือไม่มีวะ ไม่มี เอ็น พี ซี วะ ยังไง มีดิ มีไม่ใช่เหรอ หรือไม่มี อ่ะเหมือนหมู่บ้านนี้จะไม่มี เอ็น พี ซี หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ ถ้าใครเจอก็ หรือไม่ก็ลากจากหมู่บ้านนู้นมาใส่หมู่บ้านนี้ก็ได้มันก็จะทำฟาร์มให้เหมือนมันก็จะดูแลหมู่บ้านได้เหมือนกัน แต่เหมือนจะไม่มีนะผมดูแล้ว โอเคไม่เป็นไร เราถ้าเราขยันก็ลากจากหมู่บ้านนู้นมาอันนี้เอ้ยมีนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่ชิบหายแป๊บๆ ไม่มีปะอืมโอ้มี dungeon อยู่กลางหมู่บ้าน ค่อนข้างโอ้มีถ่านมีเหล็กโอ้เหล็กหลายก้อนเลยนะชิลเลยหลายก้อนนี่เหล็กก็จะมาทำเครื่องมือก็มันแล้วแต่คนนะครับผมผมผมจะมาทำเครื่องมือก่อนทำชุดอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเรายังจะตายเยอะอยู่ผมก็จะไม่ค่อยเอามาทำพวกชุดเกราะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราถ้าชุดเกราะนี้ผมจะทำช่วงที่มีโต๊ะ enchant แล้วด้วยเพราะว่าผมจะพยายามดูแลรักษาชุดเกราะนั้นเป็นอย่างดีครับเพราะว่ามัน enchant มาเนาะแล้วก็นู่นนี่นั่นมาเอออย่างเงี้ยแบบหามาแต่เหล็กก็ไม่ได้หายากใช่ไหมล่ะแต่ข้อดีนะมีหมู่บ้านก็มี iron golem เกิดแล้วก็ทำฟาร์มเหล็กได้นะฟาร์มเหล็กนี่ก็ไม่ยากหรอกนะครับถ้าใครจะทำเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ทำคลิปสอนแน่โอเคมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนี่ยผมรู้สึกใช้จอยจนค่อนข้างจะแน่นพอสมควรแล้วโอ้มีเหล็กเห็นไหมเออมันจะมีของที่ผมชอบมาใต้น้ำก็คือมันจะมีของเนี่ยใต้น้ำในหมู่บ้านเนี่ยโอ้มีเหล็กเหล็กอยู่นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยไม่เยอะ <laughs> ดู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 นี่แข่งแข่งกันเออโอเคเรามาขึ้นมาแล้วโอเคก็มีตู้หนังสือในห้องนี้รู้สึกมีโต๊ะ enchant อยู่ใช่ไหมอ่านี่มีโต๊ะ enchant แล้วก็เออผมไปเจอไอ้ bug bug หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ก่อนมันฟันได้ผมจำได้เนี่ยหญ้าดูนะนี่หญ้านะนี่กดผมผมกดฟันหญ้านะแต่ถ้าเป็นอันอื่นแต่ถ้าเป็นอันนี้ดินดินก็ฟันไม่ได้ฟันหาอะไรไม่ได้เลยอ่ะนี่ดาบนี่ก็ไว้ฟัน monster อย่างเดียวเลยเหรอวะขนาดต้นข้าวต้นแค่นี้ฟันไม่ได้เลยฟันไก่อะได้เอาเอาไก่ไก่เอ้ยทำไมไก่ก็โดนเป็นเหี้ยอะไรนะช่างแม่มันครับโอเคสำหรับใครที่ชอบ seed นี้นะครับก็เอาไปเล่นได้เลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ห่วงหาอะไรไม่ห่วงหาเหวอะไรเพราะว่า seed นี้ก็สำหรับคนที่ชอบซาวาน่าเพื่อนผมเนี่ยชอบซาวาน่าเดี๋ยวมันก็น่าจะเอา seed นี้ไปเล่นเพื่อนผมบอกมันชอบตรงที่มันไม่มีฝนตกเพราะฝนตกแม่งชอบมีฟ้าผ่าโอ้ติด biome ทะเลทรายด้วยโอ้ติดสาม biome โอ้ biome ทะเลทรายก็มีแคคตัส แคคตัสแล้วก็ไปทำแคคตัสเป็นฟาร์มโอ้มี ลาวาอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับผมว่า ดูแล้ว อยู่นี้แป๊บเดียวเจริญนะครับเพราะว่าสร้างง่าย ติด ติดแหล่งหาของอะครับต้นไม้เราก็มีอยู่แล้ว ส่วนแร่ก็ลงเหมืองเอาเลย แต่ไอ้สปามอนนี่ผม ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะหาง่าย <laughs> หรือเปล่า อันนี้ผมไม่การันตีแต่ว่าการันตีเรื่องของ biome ว่า มันติด biome นู่นนี่นั่นทำให้เราหาของง่ายขึ้น การเลือก seed ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ายิ่งเราเลือก seed ดีก็ จะทำให้เราหนุนฟักทอง จะทำให้เรายังไงเรียกว่า เจริญเร็วอ่ะ ถ้า random seed นี้มันก็มีโอกาสที่ได้ดีแล้วก็ไม่ดีอย่าง random มาแล้วสึกอยู่แบบ กลาง กลางทะเลทรายโอ้โหชิบหายอะครับ โอเคสำหรับ seed นี้นะครับผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ชอบก็กด subscribe กดไลค์และกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับลาก่อนครับ
ไม่ได้บังคับให้กด แต่ต้องกดทุกคนที่ เห็น อ่าน ฟัง เขียน หรือทำอะไรอยู่ ชีวิตเป็นของเรากดเลย